สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่อง Bell Ksr พี่ทำอะไรอะ
หืม
ทำอะไร
นี่กำลังดูอยู่ว่า125เรามีอยู่ gen 125อยู่เนี่ยนี่บังลมนะครับถ้าจำปีไม่ผิด125ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ2010ตัวนี้2010นะครับผม นี่2019นะครับผมส่วน125หัวเถิกนะครับผม2,000 125หัวเถิกน่าจะ2002นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณปี2002นะครับส่วนปาวานนะครับ2012นะครับตอนนี้ผมมี gen 125อยู่ทั้งหมด4 gen แล้วนะครับผมไม่นับ125 2023นะครับที่เป็นตัวเครื่องบล็อกใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังขาดอยู่แค่125แค่2ตัวเท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้เราไปรับรถใหม่กันนะครับผมส่วนจะเป็นรุ่นอะไรนะเพื่อนๆทายเลยนะครับเดี๋ยวใครทายถูกโดยที่ไม่กอคลิปนะครับเก่งมากนะครับผมหรือมีแรงวันดีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับรถกันเลยครับผมไป โอเคนะผมตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอศรีชลนะผมจังหวัดนครศรีนะครับผมอยู่ที่ร้านช่างขุนนะครับบอกก่อนนะช่วงนี้ช่างขุน เปลี่ยนธุรกิจแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนเป็นยังไงทำไมอยู่ดีๆรถเยอะแยะขนาดนี้ยังไงพี่ขุน
โอ้เปลี่ยนธุรกิจครับ
แล้ว
มันก็ไม่เชิงเปลี่ยนหรอกแค่ว่าเรา
รถไม่ทำแล้ว ทำเพิ่ม
ทำเพิ่ม
เราใช้คำว่าทำเพิ่มดีกว่า
ใช่
นะครับก็ตอนแรกที่รู้จักกับพี่ขุนแรกๆเลยนะตั้งแต่สมัยเมื่อกี่ปีแล้วประมาณ6 ปี 7 ปีอะที่รู้จักพี่ขุนนะตอนนั้นก็ทำรถนู่นอยู่ตรงนู่นเราย้ายมาตรงนี้
ใช่ครับ
จะทำรถแต่งรถทำซิ่งสวยงามมาทำนะ
ใช่แต่งจัดสภาพสวยงามิ่
เร มต้นตอนนั้นแต่ก็พอมา
นั่นแหละแต่งรถไปประกวด
ครับ ตอนนี้กี่ปีแล้วพี่ขุนที่เริ่มมาทำธุรกิจแบบขายรถมือสองเนาะใช่ไหม
ขายรถมือสองก็เอาแบบเต็ม
2 ปีได้ยัง
ตัวก็
อ๋อ1 ปี
ปีกว่า
ปีกว่า
นี่เข้าปีที่สอง
ปีกว่าแล้วน่าจะเห็นพี่ขุนคือจะเอารถนะครับมีรถมือสองมาขายแต่รถก็คือส่วนมากจะเป็นรถที่เห็นนะจะเป็นรถเดิมๆเป็นรถเดิมนะครับเป็นพวกรถปีใหม่ๆที่มาขายกันแต่ว่ารถปีเก่าๆก็มีบ้าง
ใช่ส่วนมากจะเป็นเดิมครับ มีครับ
ก็ต้องตามสภาพ
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ครับอย่างเช่นนี้อันนี้รถใหม่เลยพี่ขุน
อันนี้รถใหม่รถใหม่ก็ไม่เกิน3 ปีครับรถปีกว่า
อันนี้ 110i
ปี 2022
เครื่องบล็อกใหม่ ลูก47นะครับตัวเก่าจะเป็นลูก50นะใช่ไหมก็47ไงลูกเดิมไม่ถูกเหรอ
โอ้ ใช่ครับ เออใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> มีลืม
<laughs> ลืม
นะครับนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วก็นั่นก็เครื่องบล็อกใหม่นี่เราเข้ามาดูครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือขายพี่ขุนขายนะ
ใช่ครับตัวนี้
นู่นในรถก็มี
เป็นรถไม่น้อย
ครับไม่น้อย
ครับบางคันก็เยอะนั่นแหละแต่ว่า
สภาพยังสวยๆนี่ไปดูในบ้านก็มีหมดอันนี้พี่ขุนครับคืนนี้ขายหมดเลย
ขายหมดเลยครับแต่ว่าพวกนี้
อันนี้ก็ 110
คือมันมีต้องเก็บสภาพนิดหน่อย
อ๋อต้องเก็บสภาพนิดหน่อยครับ
ใช่ครับ
นี่มันมีแต่110 110 110 110นั้นเลย
ครับ
นี่เครื่องบล็อกใหม่ตรงนั้นเลยพี่ขุนนี่อ๋อนี่บล็อกเก่านี่บล็อกเก่า
อันนี้ตัวบล็อกเก่าอันนี้ตัว2019
อันนี้ S5 S5
ครับ
นะครับเป็น S5 แล้ว
เนี่ยตัว2019 อันนี้2020
ครับผม 2020 จะเป็น 110 110เหมือนกัน
เครื่องยังเหมือนกัน พอหลังจากนั้นก็คือเป็น2021ก็คือเครื่องบล็อกใหม่
จะเป็นเครื่องนี้จะเป็นเครื่องตัวนี้แล้ว
ครับ
เขาเรียก Smart Engine นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับในโซนตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า ในรถผมอ่ะพี่กุลตัวที่หาไว้อ่ะมายัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช่
เห็นเขาว่ามาแรงอ่ะช่วงนี้อ่ะพี่ เดี๋ยวไปเดินไปดูกันนี่ก็คือรถที่ผมให้พี่กุลหาไว้
เออคันนี้ใช่ไหม
ทุย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนี่ โอ้โหพี่กุล วันนั้นบอกกับพี่กุลเล่นๆว่าอยากให้พี่กุลหารถ
อยากได้ ใช่อยากได้เอก
เวฟ X ให้หน่อย แล้วอยู่ดีๆก็โชคดีเลยไปได้มา
ใช่ก็มีน้องเขามาบอก
บอกขาย
ขาย
ครับ
พอดีเขาก็ไม่อยากขายอะไรแต่ว่าเขาจำเป็น
ครับ
เลยเขามาบอกขาย
จำเป็นต้องขายนะครับผม
อ่า นั่นแหละ
ก็วันแรกที่ได้มานะจริงๆยังไม่ใช่สภาพแบบนี้อันนี้คือเป็นต้องบอกว่าเป็นสภาพที่พี่ขุนเก็บให้แล้วนะครับผมให้เก็บให้มันขี่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขี่กลับไง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผมจะขี่กลับนะก็สภาพประมาณนี้ก็ ภายนอกก็ตามสภาพเพราะว่ารถมันเยอะหลายปีแล้วพี่ขุน
ใช่ครับ
ประมาณ20ปีต้องพูดก่อนพี่ขุนว่าเวฟ X มันมีเวฟ X 100 กับเวฟ
กับเวฟ
X 125
125แล้วก็มีตัวดิสหน้าดิสหลังแล้วก็ไม่มีดิส
ดิสหน้าดิสหลัง ครับ
ใช่
อันนั้นอ๋อตระกูลดิสหน้าหลังนี่คุณจะเป็นตัว125ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จะเป็น125นับจะเป็นถ้าพูดกันสมัยนั้นเรียกว่าเป็นตัวท็อปแล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมซึ่งสมัยก่อนพี่ขุนถ้าจะขายยากรถรุ่นนี้
ใช่ขายยากแล้วก็ออกมาแป๊บเดียวก็คือ
เพราะมันทรงไม่สวย ไม่ผลิตเลย
เออมันไม่ติดตลาดไม่เหมือนพวก
บังลมหัวเจอเวฟอาร์
บางลม ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่า สมัยนี้คือเวฟ S เวฟ R พี่ขุนก็ยังมีราคาอยู่
ใช่ครับ
ต่อให้ผ่านมา20 ปีก็แล้วแต่ว่าเวฟ
ใช่
X ก็เพิ่งจะเริ่มมามีราคาแล้ว
ใช่เพิ่งจะเริ่ม
นะก็เริ่มจะมามีราคาแล้วที่ผมเห็นขายกันนั่นแหละตอนนี้บางทียังแบบสภาพแบบสวยๆก็มีติด 20,000 นะพี่ขุนนะ
ใช่ครับมันก็อยู่ที่สภาพ
สภาพสวยๆนะ ครับผม ก็จริงๆรถคันนี้ก็พี่ขุนก็หามาให้นะแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบตรงที่พี่ขุนหามาคือนี่ ยังไงพี่ขุน
คันนี้เล่มภาษีไม่ขาด
ไม่ขาด
ครับไม่ขาดนะครับนี่
นะครับผม ไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินด้วยใช่ไหม
ไม่เกินด้วยครับ ไม่ขาดนี่ครับ
นี่ ภาษี 67
ภาษี 67
นะครับ นี่ 3378 3378ตรงนะครับป้ายนคร
ป้ายใหม่ ครับ
นี่คือทีเด็ดนะครับผมส่วนเรื่องถ้าอยากจะได้ให้พี่ขุนหาก็ต้
ใช่
องหาทักหาพี่ขุนนะแต่ว่ามันจะมาเป็นช่วงๆดีกว่า
ครับ ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีน้อยรถในบ้านเรามีน้อยมาก
รถมีน้อยแล้วก็หายากแล้วเริ่มจะหายากเหมือนกัน
อารมณ์ ครับ มันอารมณ์กับเวฟ AT อะเวฟออโต้อะ
ใช่ครับ
โคตรหาโคตรยากอะนะครับแล้วก็คนมันไม่ค่อยเล่นกันแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนเขาจะมาฮิตทำรถแข่งกันเยอะ
ใช่ครับถ้าว่าหาได้ก็สภาพบางทีแบบ เละเลย
เละเลย
เออส่วนมากเขาจะเอาไปเข้าสวนไง
เอาเข้าสวนขี่ในสวนกัน
แต่ว่าหาแบบถ้าเดิมๆจริงๆแล้วก็แบบส่วนมากจะเละใช่รถบ้าน
รถบ้านจะหายากหน่อย
อืม
หายากนะครับผม
ถ้ามีก็สภาพแบบ ต้องเก็บเยอะ
ต้องเก็บเยอะด้วยแต่ถ้าสภาพที่แบบสวยๆมาแล้วก็ราคาก็จะสูง
ใช่ ใช่ราคาก็สูงขึ้น
เพราะช่วงนี้พ่อค้าก็ปั่นราคาหน่อย
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ก็จะปั่นราคานิดหน่อย นะครับแต่ว่า ไม่ต้องห่วงซื้อมาสภาพนี้นะครับปั้นแน่นอน
ใช่ครับ
ปั้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมปั้นยังไงนะครับลองเม้นมาดูอยากให้ทำทรงยังไงลองเม้นมาดูนะครับตอนนี้ให้ดูก่อนว่ารถหามาได้แล้ว หามาได้แล้วแต่ว่าพี่ขุนไม่ใช่เวฟ X100 นะ ไม่นะ
ลองดูใหม่
<laughs> ไม่เวฟ X100 อ่ะมันใส่ชุดสีเวฟ X 125ได้นะครับมันลงกันหมดเลย
ครับ มันลงกันเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ว่ายกเว้นในช่วงเครื่องนี่แหละหูเครื่อง
นี่เครื่อง 125 นี่เครื่อง หูเครื่องหูก็จะไม่ลงกันอันนี้125อันนี้ก็มีการแต่งเจ้าของเก่าเขาแต่งมานิดหน่อยแล้ว
ใช่ครับ
แต่งมานิดหน่อยแล้วก็นี่ไม่ซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำใหม่อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าถ้าจะรอวาสนาได้แต่รถเดิมๆก็คงอีกนาน
ใช่ครับ มันก็มีอยู่เดิมๆอีกคันเดี๋ยวไปดูเดิมๆก็ได้ว่าก่อนที่ว่าจะเป็นคันเนี้ย มันมีแบบเดิมๆเลยไง
อ๋อเดิมๆ
เดิมๆคันอีกคันนึงอ่ะ
อ๋อของพี่ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูดีกว่าไปดูในร้านดีกว่าครับอันนี้คือจริงๆรถรุ่นของผมคันนี้มันเป็นรถดิสหน้าหลังมานะแต่ว่าด้วยความที่
ใช่ใช่มีอีกคันหนึ่ง ครับ อันนี้คือ
เจ้าของเก่านี่เนี่ย
นี่ครับ
นี่ก็คือชุดสีนะครับที่เป็นรถ ตัวดิสหน้าหลังนะครับ เรียกว่าตัวท็อปแล้วกันครับแต่ว่าผมไม่ซีเรียสตรงนี้เพราะว่ายังไงดิสหน้าหลังได้มานะครับลื้อครับลื้ออย่างเดียว
ครับ
ไม่สนนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปข้างใน
เนี่ยเดิมๆมันจะมาเป็นแบบนี้ครับเดิมๆอ๋อ
ไม่ใช่พี่อันนั้นคูโบต้า
ครับนี่ก็
นี่รถ
นี่รถรอเก็บขาย
รอซ่อมทั้งนั้นเลย
<laughs> อันนี้คือรถตามสภาพ
เก็บขาย ตามสภาพครับตามสภาพดีม125ก็มี
ครับ ครับ
นู่นปาวาน110เว็บ100หมดเลยนี่
นี่ครับนี่คือเดิมๆมัน
คือสภาพรถผมถ้าเป็นรถเดิมมันจะอยู่แบบนี้
ครับ
นะมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับจะเป็นดิสหน้านะครับดิสหลัง นะครับคาบูอันนี้คือรถอันนี้คันนี้ขายไหมพี่คุณ
คันนี้ถ้า อยากจะซื้อก็ขายครับแต่ราคาจะตึงนิดหน่อย
ตึงนิดหน่อยนะเพราะว่าคันนี้อันนี้ของพี่ขุนเองนะเดี๋ยวพี่ขุนจะทำ
<laughs> ครับ ใช่เอามาเก็บทำใหม่เหมือนกัน
แต่คือนี่ก็คือจอดตั้งไว้ก่อน
ใช่ครับ
จอดตั้งไว้ก่อนนะครับสภาพก็ประมาณนี้คือรถผมอ่ะถ้าดูในเล่มคือมันจะเป็นอะไรนะพี่ขุนน้ำเงิน
น้ำเงินเนี่ยสีนี้เลยครับน้ำเงินดำ
ดำ เนี่ยมันจะเป็นรหัสน้ำเงินดำเลยนะครับในเล่มนะ
ครับ
ในเล่มคือจริงชุดเจ้าของเก่าอ่ะเขาให้ชุดสีตัวนี้มาด้วยนะเมื่อที่ผมหยิบให้ดูอ่ะแต่ว่ามันมีอยู่2ชุดใช่ไหมครับพี่ขุนชุดสี
ใช่ใช่ครับ
มีอยู่2ชุดนะครับแล้วก็เลยให้พี่ขุนว่าใส่สีนี้ดีกว่าเพราะว่ารถนั้นอยากทำสีดำ
ใส่ชุดสีดำ ครับอันนี้รถลูกค้าจัดสภาพ
เอาอยากสภาพนุปาวาน
ตรงนี้
บังลม
ใช่ปาวานั้นก็สีวาวเนี่ยขวาสีวาวตั้งอยู่มาเช็คใหม่
อ๋อสีวาวนี่สีวาว ครับผม นี่คร่าวๆนะผมประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าใคร สนใจรถมือสองนะครับให้ติดต่อพี่ขุนมาดีกว่านะครับผมเพราะว่าอยากได้รถเลยก็ให้พี่ขุนหาให้ได้
ครับ ได้ครับหาได้หมดทุกรุ่นครับแต่ว่าบางรุ่นก็ต้องรอหน่อย
นะ
ครับเพราะว่ารถช่วงนี้ราคาก็เริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นเริ่มตึงกัน
ใช่ครับแต่ว่าราคาเริ่มขึ้นรถก็เริ่มหายาก
นะครับ หายากด้วยนะครับต้องทำใจแต่ว่ารถทุกคันที่พี่ขุนเอามาขายนะครับต้องบอกเลยว่ารถจะเป็นเล่มเขียวทุกคัน
ใช่ครับเขาจะเก็บใช่ครับ ใช่ครับมีเล่มพร้อมชุดโอนทุกคันครับเพราะว่ารถที่ไม่มีชุดโอนหรือไม่มีเล่ม
ใช่ครับ
มันเสี่ยงกับตัวเรา
เสี่
ใช่ครับ
ยงบางทีรถมาแบบไม่ถูกต้องไอ้แบบนี้จะน่ากลัวมันไม่คุ้มค่า
ใช่ครับมันไม่คุ้มค่า ใช่ครับเราเหมือนเราซื้อรถไม่มีเล่มมาคันนึงไม่กี่พันก็จริงแต่ว่าพอเราโดนเข้าไปอ่ะ
เยอะ
ใช่ครับมันไม่คุ้มค่าเลย
คือต้องหารถที่มีเล่มเขียวแล้วก็มีสำเนาบัตรของเจ้าของเก่าที่อยู่ในเล่มเขียวชื่อเขา
ใช่ครับถูกต้องแล้วรถ ใช่ครับแล้วรถต้องมาที่มาแบบ ที่มาถูกต้องอ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าเขาจะมาขายเราจะซื้อหมดทุกคันเราต้องรู้ด้วยว่า
ต้องมาถูกต้อง ไม่ได้ เลือกนิดนึง
ใช่ครับเราต้องรู้ด้วยว่ารถคันเนี้ยเมื่อก่อนอยู่ไหน ประมาณนั้นครับ
ครับครับครับ
อืม
ใช่ใช่ก็ต้องแบบนี้นะครับการซื้อขายรถต้องซื้อถูกต้อง
ครับ
นะไม่ใช่เล่มโค้งเล่มแข็งไม่ตรงกัน
ใช่ครับมัน
เดี๋ยวจะงานเข้า นะ
ใช่ครับ
สามารถติดต่อ <laughs> สามารถติดต่อพี่ขุนได้ทางเฟซ
ใช่ครับเฟซก็เป็นเฟซเดิมครับพยากรณ์ข่าวเรือง
นี่ ปึ๊บตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs>
ติดต่อพี่ขุนได้นะผมรถมือสองหาเอานะครับอยากได้สภาพยังไงสภาพดีสภาพเก็บแล้วหรือไม่เก็บก็บอกพี่ขุน
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับตามสภาพอะไรก็มีหมดครับ
นะ ครับ
ก็ถ้าว่าราคาตามสภาพก็เริ่มต้นที่หลักพันก็มีครับ
มีหลัก900ไหม
900ก็มีเหมือนกันครับซากครับ <laughs> เหมือนซื้อโครงอะไรแบบนั้นได้
<laughs> ล้อเล่น หลักพันก็บางทีเฉียดหลักพันก็อาจจะเกือบหมื่นประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็คือพันเหมือนหลักพันก็ประมาณ7-8 พันอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ 7-8 พัน
5-6 พันก็มีก็ตามสภาพไป
6,000นี้ต้องคิดแล้วนะว่ามันอาจจะไม่เป็นสภาพรถแล้ว <laughs> เป็น
ใช่ครับ มันก็เป็นนั่นแหละอาจจะเข็นไป
ทรงคนกินแต่คือมีเครื่องทุกคัน
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับอันนี้ลืมติดเครื่องได้เดี๋ยวให้พี่ขุนสตาร์ทดีกว่า
ได้ได้
ลืมเลยลืม เดี๋ยวให้พี่ขุนสตาร์ทให้ฟังนะว่ารถสตาร์ทติดขี่ได้เดี๋ยวพี่ขุนสตาร์ทเลย
ครับ
อย่าให้ผมทำสีอะไรนะหรือว่าทำรถยังไงเม้นมา ดูครับ
นี่ครับทีเดียวติดเลย
แต่ว่ามีการตกแต่งมานิดหน่อยแล้วนะคันนี้ รอบตัดซะด้วย กล่องเดิมมัน
กล่องใช่กล่องเดิมกล่องเดิมตรงรุ่น
อ๋อเดิม ตรงรุ่นเลยเวฟ X
ครับ
125นะครับผมประมาณนี้นะรุ่นยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเฟซพี่ขุนเอาด้วยนะครับรถจะมีโพสต์ขายอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับถ้าเจ้าของไม่ขี้เกียจโพสต์นะ
ใช่ครับ มีเรื่อย
<laughs> ขอบคุณพี่ขุนมากครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ๆครับสวัสดีครับ
มาดูกันนะว่าทรงมันได้ไหมทรงมันได้ไหม
ให้เจ็ดสี
อ๋อทางนี้มืดนะ
อ่ะเจ็ดสี
ต้องฝั่งนี้
นี่ ทรงได้ไหม นั่น อย่างนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมพี่ได้ไหมลูกโอเค
ได้อยู่ได้อยู่มันได้
ไปแล้วบ๊ายบาย
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half.